สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาสนุกปลุกให้ตื่นทุกเช้าหยุดสุดสัปดาห์กับพวกเราชาว Thai PBS Kids Weekend คิดทำเล่น สนุกไปเลย เปิดสนุกในวันนี้พี่ออมคำและพี่ไตเติ้ลจะชวนน้องๆทางบ้านมาเล่นเกมแยกประเภทของสัตว์กันค่ะ
สัตว์ประเภทแรกที่เราจะให้น้องๆช่วยแยกก็คือ สัตว์บกค่ะ สัตว์บกคือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นโลก ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำหรือว่าบินอยู่บนท้องฟ้า
เดี๋ยวเราไปดูข้อแรก แล้วน้องๆลองทายดูนะคะว่าสัตว์ชนิดใดบ้างที่เป็นสัตว์บกค่ะ
ข้อแรกนี้น้องๆเลือกสัตว์บกได้ถูกหมดไหมคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ
เพื่อความสนุกที่ต่อเนื่องในข้อถัดไปให้น้องๆเลือกสัตว์ปีกนะคะ ไปเลือกกันเลยค่ะ ข้อนี้ไม่ยากหวังว่าจะตอบถูกนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายไปเลือกสัตว์น้ำอยู่ตรงไหนบ้าง มีอยู่ 5 ชนิดนะคะ
น้องๆแน่ใจไหมคะว่าหาสัตว์น้ำได้ครบแล้ว แต่ว่าหมีที่ลงไปจับปลาแซลมอนในน้ำเนี่ยไม่ใช่สัตว์น้ำนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะว่า สัตว์น้ำ5ชนิดมีอะไรบ้าง
หวังว่าน้องๆจะสามารถแยกประเภทของสัตว์ได้ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย พี่ออมคำคะ ตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกับตาต้า ดีตี้ กับโตโต้แล้วนะคะ
จริงด้วยค่ะพี่ไตเติ้ล
บุกไปสนุกกันเลย คิดสนุกมาแล้วค่ะ คิดสนุกในวันนี้พี่ไตเติ้ลตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ที่น่ารักมากๆ เราไปดูภาพของพวกเขากันเลยนะครับพี่อลิฟอยากโชว์แล้ว
ดีค่ะเพียงนั้นไปดูกันเลย
น้องๆรู้จักเพื่อนใหม่ของเราตัวนี้ไหมครับ น้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก เพียรขอถามอีกว่าเพื่อนใหม่ของเราตัวนี้คือปลาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ปลาเป็นวาฬ
เพื่อนใหม่ที่เป็นคำตอบของเราในวันนี้นี่ก็คือ วาฬเบลูก้าครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งไม่ใช่ปลานะครับหลายๆคนอาจเข้าใจผิดและเรียกว่าปลาวาฬแต่จริงๆแล้ววาฬเบลูก้า วาฬหลังค่อมวาฬเพชฌฆาตและวาฬชนิดอื่นๆถึงแม้ว่าจะมีลักษณะคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลาอย่างแน่นอนครับ
อย่างพยูนและโลมาก็เช่นกันนะคะที่เราเรียกจนติดปากว่า ปลาพยูน ปลาโลมาแต่จริงๆแล้วสัตว์สองชนิดนี้ไม่ใช่ปลานะคะ
น้องๆคิดว่าวาฬเบลูก้าและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆที่พวกเราบอกไปนั้นต่างจากปลาไงหรอครับ
ปลามันออกลูกเป็นไข่แต่วาฬมันออกลูกเป็นตัว วาฬเบลูก้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วานอาศัยอยู่ที่ทะเลหนาว
คำถามอาจจะยากไปหน่อยนะคะแต่พอเราได้ลองคิดสนุกลองหาคำตอบแล้วเราจะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ว่าแต่พี่ลิฟคะปลากับวาฬเนี่ยต่างกันยังไงล่ะคะช่วยอธิบายให้น้องๆฟังทีนะคะ
ได้ครับปลาเป็นสัตว์ที่ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิตามสภาพที่อยู่เช่นอากาศเย็นปลาก็จะปรับตัวปรับอุณหภูมิร่างกายตามแต่วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งก็คือสัตว์เลือดอุ่นอุณหภูมิในร่างกายก็จะไม่ปรับเปลี่ยนตามสภาพที่อยู่อาศัยนะครับ และวาฬจะออกลูกเป็นตัวไม่วางไข่เหมือนกับปลา ได้คิดสนุกได้ความรู้กันไปแล้วเพียริก็มีภาพน่ารักน่ารักจากเพื่อนใหม่ของเรานี่ก็คือวาฬเบลูก้ามาฝากน้องๆไปดูเพลินๆกันเลยครับ
มันหางนางเงือกเลยอ่ะ กลัว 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 หนีไปเลยจับ เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาตัว อีกตัวหนึ่งเฮ้ยเรามาตัวใหญ่
เพื่อนใหม่ของเราเนี่ยน่ารักแล้วก็เป็นมิตรกับเด็กๆมากเลยนะคะมีแอบมาแกล้งน้องๆในวิดีโอด้วย ได้ชมความน่ารักของเพื่อนใหม่กันแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาไปชมความน่ารักของสมาชิกขบวนการฟันน้ำนมแล้วค่ะ
บุกไปสนุกกันเลย
มาสนุกกันต่อกับช่วงทำสนุก
ทำสนุกวันนี้นะครับเราจะมาต่อยอดความสนุกจากช่วงที่แล้วคิดสนุกเราจะมาทำ
วานเบลูก้ารักสะอาดครับ
วาฬเบลูก้ารักสะอาดครับ อุปกรณ์ก็มี ถุงกระดาษ กรรไกร ดินสอ กระดาษวาดเขียน หนังยาง เทปกาว สีโปสเตอร์สีขาวและสีดำ พู่กัน และแก้วน้ำล้างสีครับ
ขั้นตอนแรกเราจะใช้ถุงกระดาษทาให้เป็นสีขาวครับเราก็ตากให้แห้งจากนั้นก็จะได้แบบนี้
นี
นี่เป็นสีขาวแล้ว
่ พอได้แบบนี้นะครับเราก็เจาะรูตรงกลางนะครับเพื่อจะดึงทิชชู่ได้ครับ
ตัดเลยดีกว่า
นี่ครับของพี่หมุย
ขอบใจครับ
นี่
จากนั้นนะครับเราก็ตัดแล้วก็ติดตกแต่งนะครับ พอเราติดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาวาดรอยยิ้มอันเบิกบานของเจ้าวานเบลูก้ากันนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ
ดีครับ จากนั้นก็รัดยางครับ รัดยางตรงหาง ปิดปากถุงครับ พี่หมวยครับเอาวานเบลูก้าหน่อยไหมครับ
โอ้โหดีเลยครับพี่หมุยมีน้ำมูกครับ โอ้
พี่หมวยนี่ต้องดูแลรักษาสุขภาพหน่อยนะครับเนี่ย
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
น้องๆทางบ้านก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยให้พี่หมวยไปพักก่อนเดี๋ยวเราไปดูรายการดีๆจาก ThaiPBS กันต่อนะครับ
ดีเลยครับ บุกไปสนุกกันเลย
บุกไปสนุกกันเลยเอาพี่หมวยเอาอีกแผ่น
โอ้
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนมาพบกับพี่ปิงปิงในช่วงเวลาแห่ง ใจดีดี วันนี้พี่ปิงปิงไม่ได้มาคนเดียวนะคะพี่ปิงปิงมาพร้อมกับ
พี่เจฟครับ
พี่หมุยครับ
พี่อมคำค่ะ
พี่ไตเติ้ลค่ะ
พี่อลิฟครับ
มากันครบทีมกับพวกเราเป็นเพื่อนกัน
คำว่าเพื่อนในภาษาอังกฤษพูดว่า
Friend
เพื่อนคนเดียวก็ friend แต่ถ้าเพื่อนหลายๆคนอย่างพวกเราก็ friends
Friends มีความหมายตามตัวอักษรคือ F Fight for you เพื่อนจะต่อสู้ปกป้องกันและกันค่ะ
R Respect you เพื่อนจะให้ความเคารพกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
I Include you เพื่อนจะมีเราอยู่ในใจเสมอ
E Encourage you เพื่อนจะคอยช่วยเหลือเราคอยให้กำลังใจเรา
N Need you เพื่อนจะต้องการเราและอยากมีเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีในชีวิต
D Deserve you เพื่อนที่ดีจะควรค่ากับการคบหาเสมอครับ
และ S Stand by you เพื่อนจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
พี่หมุยเชื่อว่าทุกคนก็จะต้องมีเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรักเพื่อนให้มากๆ แล้วก็รักษามิตรภาพกันเอาไว้ให้นานๆนะครับ
ขอให้พวกเราทุกคนและน้องๆทางบ้านเป็นเพื่อนด้วยกันตลอดไปนะคะ
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เหล่าเพื่อนที่น่ารักแห่งThaiPBS Kids
สวัสดีค่ะ
รวมพลังกันดีกว่า
มาเลย
1 2 3 เย้